สวัสดีครับพี่น้องของไปสุขุมคนครับวันนี้พบกับครับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ นี่บรรยากาศหลังจากการเดิน ไลฟ์สดแล้วเมื่อคืนนี้ครับ เก็บของมาท่านแล้วครับเพราะว่าลูกน้องนอนก่อนครับ แต่ว่ามีอาจารย์ขาวตื่นก่อนหมู่ครับ
เก็บของไปเสร็จ
มาเก็บขยะก่อนมาใส่มัน
ฮะ เก็บของเสร็จไปใช้เสร็จอีกบ่
เก็บหมายความว่าเอาเอาถุงมาห่อไฟแล้วก็เอาข้านลงมาแล้วผ่าพกใน ครับ
นี่ค่ะ
เออกับพวกเขาท่านตื่นอยู่ รอ สามคนท่านตื่นอยู่
ข้างกลางฮะจะโฟกมั่งข้างกลาง
เห็นบ่
ไม่โฟกมันยังมันมีไฟ โฟกจะไฟ
เออขั้นกลางมาลงหนอก
ระยะตรงไหนจะบอกโอ้
ครับท่านข่าวว่า ถ้าทีมงานขนของมาไว้แล้วครับเก็บของมาไว้แล้วก็เลยเก็บขยะก่อนมาครับท่านขาวขยันหลาย
โอ้ งานยาก
มันบอกเออเก็บก็ได้แตกเก็บหมดแล้วขาวเด้อเดี๋ยวเหยียบนี่ครับ
จะหาอะไรเนี่ย
กาด
ก่อน
รอทีมงานเตือนอยู่ครับ ครับ ขึ้นแบบมวนกรุบเลยครับ ของท่านเก็บอยู่ครับ เดี๋ยวเขาขาวไปปลุกเขาบ่เขา
มา
ไปปลุกเขาบ่
เหลือแต่อะไรไปปูไปปุ๊บ
แต่ขาวเก็บขยะได้หรือบ่
หมดแล้ว
เบิดหรือบ่เออดีดีดี
ย่างอยู่ไหม
เก็บย่างทางไหนย่างทางไหน
ย่างตัวมันแตกนะหาถุงก่อน
โอ้มันแตกเก็บเก็บไปถิ่มเด้อมันเหยียบ
ถุงอยู่ไปครับ
เห็นบ่ เดี๋ยวไปปลุกทีมงานก่อนครับ เพื่อนหน่อยบ่เนาะ
เรื่องอะไรไป
ผมตื่นมาแต่เช้ามาเก็บ ซ้ายด้านซ้ายนี่จน เสียแล้วครับลูกน้องท่านตื่นอยู่ครับ จานเต๋าตื่นมาจานเต๋า อาจารย์เต๋า จานเต๋าท่านตื่นอยู่ เมื่อยล้ากันเห็นเกือบตีสองครับเพื่อน แม็ก
เนาะ
เฮ็ดจังไดไฟเก็บอยู่บ่
เก็บเก็บเก็บ
สิเก็บหรือสิห่อ หึ
เก็บก็ได้เก็บเลย
เก็บไปก่อนบ่หลายเนาะ
บ่หลาย
มันตากฝนมันสิมันเหมือนสิร่วนน่ะนะ
อืม
เขาว่าพายุสิเข้า เนาะ เก็บออกไปก่อนเนาะ
เก็บออกแล้ว
จังเฮ็ดใหม่นะจังได้เฮ็ดแล้ว เฮาว่างหลายนี่ดอกเนาะ นี่ไปเก็บเดี๋ยวได้ ฝน จากฝนตกเลยอยู่นี่
มันก็เกิดไปกับไข่อยู่
โอ้บ่ทันอาบน้ำอยู่เอออย่าไปอาบเลยไปอาบน้ำเลยฝน ตก
ไปปักตะไคร่อยู่เพื่อนนี่ฝนเลยหนี
แม่นบ่ ครับ ครับที่เฮาเฮาก็สิตื่นไปเก็บอยู่ครับ ตอนนี้ถือว่ามัน เช้าอยู่โอ้มันเช้าได้เก้าโมงก็ได้นี่ จากเมื่อยอ่อนเพลียเนาะครับเนาะ จ้าดูดีใช่เนาะ จ้าดูดี จ้าดูดีใช่เนาะ จ้าดูดีนอนอยู่บ่ จ้าดูดี ตื่นแล้วบ่ ครับบางคนก็นอนอาจารย์นดีนอนอยู่หน้ารถครับ ป้าป้าป้าเก็บของมาท่านได้นี่ฝนสิตกก่อน ครับ ที่ว่าก็น่าสิตื่น มีอาจารย์ขาวแล้วก็ตื่นก่อนหมู่ครับโอ้ ขยันแท้ครับ ถามหมู่บ่ไหวเก็บขยะถ่าว่าซั่น เออดีดีดีเฮา เก็บซอยเพิ่น เงียบครับ ไต่สุดแล้วก็เงียบ ต่างคนก็ต่างกลับบ้านกันครับ เหลือแต่ทีมงานเครื่องเสียง บ่ได้กลับครับ ต้องเก็บของ แล้วเก็บของแล้วก็ใกล้สิฮอดมื้อเด่นก็ต้องเตรียม ของก่อนเขาครับ
แล้วเราใกล้คือขาดแบบ
ฮะ
พวกเขาขี่พื้นบ่
ครับ บรรยากาศของ หลังจากการเด่นแล้วครับก็ต้องมาเก็บครับ เก็บไฟออกเบิดเก็บผ้าเก็บหยังออกครับเก็บจอ น้องน้องว่าท่านตื่นอยู่ครับ บางคนก็ตื่นแล้ว ก็สิได้พักอีกประมาณมื้อสองมื้อครับ ก็สิ ตั้งขึ้นใหม่ให้เพิ่น มาซ่อม ครับ พื้นไฟท่านเก็บเลยครับ เพราะว่าของมันนี่มัน ตากฝนบ่ได้ครับ ถ้าเกิดเปียกมากนะมันมันก็ช็อต มีปัญหามันก็ เห็นบ่ได้ครับตายซ่อมครับ ต้องเก็บครับ ดีครับเมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกครับ ทางอื่นตกใกล้ๆรอบข้างตกแบบแห้งเลยครับว่าอยู่นี่ บ่ตกครับดิ้นนิดนึงครับ พอได้เสียว ครับตอนนี้ก็ รอทีมงาน ตื่นนะครับเพื่อได้มาเก็บของ ที่เหลือยังหลายครับ มื้อนี้ก็ แดดแบบแห้งเลยครับ แต่ก็ต้องลุยเก็บ คันบ่เก็บมันก็สิ ถูกฝนเนาะครับเนาะ ถูกฝนมันก็สิมีปัญหาหลาย เรื่องไฟนี่สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าโดนฝนนี่โอ้ มันสิออกมาบ่งามครับมันสิบ่สวย อาจารย์ขาวก็ มาเก็บขยะถ่าเลยครับ ตามหมู่ตามพวก เพราะว่าทีมงานเรามันมีน้อยครับมีอยู่ห้าคนก็ต้องรอกัน เฮ็ดพร้อมกันครับเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวมันเฮ็ดบ่ได้ครับมันต้อง เฮ็ดหลายคน เพราะมันต้องห้าหกคนเพราะมันจั่งสิเอา คานไฟลงได้ครับ คันเอาลงผู้เดียวนี่ลงบ่ได้เลยครับ มันหนัก เราต้องเฮ็ดช่วยกันหลายคนครับ ประคองเอาลง เฮ็ดแล้วพู้นนะครับจั่งสิได้พากันพักผ่อนอีก ประมาณมื้อนี้วันที่สามแล้วครับเนาะ สาม สี่ ห้า หก นี่ครับ สี่ ห้า หกนี่ก็สิได้พักผ่อนอยู่มั้งครับวันที่เจ็ดเพิ่นก็สิ มาเริ่มเข้ามาซ้อมกันอีกครับ ก็ต้องเตรียมก่อนเพิ่นอีก เซตระบบเตรียมระบบ ไว้ท่าพวกพวกเพิ่นครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ดีแน่ครับที่ฝนบ่ตกก็บ่ได้ลำบากปานใดครับถ้าฝนตกนี่โอ้ยลำบากเลยครับ สิ่งของถูกฝนนี่ก็ บ่ดีครับ บางสิ่งก็เสียหายบางสิ่งก็ตายครับ เสียเวลามาซ่อมอีก ดีแต่ว่าฝนบ่ตกครับเมื่อคืนนี้ ครับ คลิปนี้ก็คงเสียไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ แล้วก็กดติดตาม สันต์ซาวด์ ชาแนล ก็ขอขอบคุณเด้อครับเด้อที่ทุกคนที่ติดตาม สันต์ซาวด์ ชาแนล ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ